ในเรื่องสุดท้ายของ Google Classroom นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้สอนและผู้เรียนสำหรับครูหรือบุคลากรทางการศึกษาที่ต้องการใช้งานเครื่องมือของ Google สำหรับช่วยในการเรียนการสอนออนไลน์ด้วย Google Classroom นั้น ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้สอนและผู้เรียนก็เป็นส่วนที่สำคัญที่ควรจะทราบและก็เข้าใจ เนื่องจากหากคุณผู้ชมนะครับผมได้มีการใช้งาน Google Classroom จะต้องทราบวิธีการใช้งานประกอบด้วย การสร้างและการจัดการชั้นเรียน การสร้างและการจัดการรายวิชา การสร้างและการจัดการผู้สอน การสร้างและการจัดการผู้เรียน การส่งงานมอบหมายและการตรวจงาน การทำข้อสอบและการเก็บคะแนนของผู้เรียน การตรวจสอบรายงานผลคะแนนของผู้เรียน และการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้สอนและผู้เรียน ซึ่งจะมีรายละเอียดทั้งหมดดังนี้ การติดต่อสื่อสารระหว่างผู้สอนและผู้เรียนจะอยู่ในส่วนของรายวิชาเรียน โดยเมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะพบกับรายวิชาเรียนที่ผู้สอนได้สร้างเอาไว้ ในที่นี้นะครับผมจะพบอยู่ทั้งหมด 4 รายวิชา ทดสอบโดยการเลือกรายวิชา ECE 202 โดยการกดคลิกที่รายวิชา โดยการกดคลิกที่รายวิชา จากนั้นจะเข้าสู่รายวิชาเรียน เมื่อเข้าสู่รายวิชาเรียน ECE 202 แล้วนะครับผมจะพบกับเมนู stream ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้เลยนะครับผม หรือเป็นหน้าแรกที่เมื่อคุณผู้ชมกดเข้ามาแล้วนะครับผมจะพบนะครับผม ซึ่งจะเป็นเมนูสำหรับการดูข้อมูลในภาพรวม ในที่นี้นะครับผมจะพบกับกล่องข้อความสำหรับการประกาศข่าว ซึ่งจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมที่เขียนว่า announce something to your class นะครับผมเพื่อให้ผู้สอนเนี่ยพิมพ์ข้อมูลนะครับผม ซึ่งการพิมพ์ข้อมูลนะครับผมก็สามารถพิมพ์ข้อมูลเฉยๆก็ได้ สามารถปรับแต่งต่างๆได้นะครับผมแล้วก็สามารถแนบไฟล์จาก Google Drive แนบคลิปจาก YouTube อัปโหลดไฟล์จากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็การแนบลิงก์ได้นะครับผม ยกตัวอย่างเช่น ในสัปดาห์หน้านะครับผมจะงดการเรียนการสอน โดยให้ผู้เรียนเนี่ยศึกษาด้วยตนเองไปก่อน จากนั้นนะครับผมสามารถแนบไฟล์ได้ครับ เมื่อคุณผู้ชมนะครับผมพิมพ์ข้อมูลและก็แนบไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจากนั้นให้กดโพสต์ครับ เพียงเท่านี้นะครับผมการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้สอนและผู้เรียนเนี่ยก็เป็นอันเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้ว หากคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ